สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลกัปตันแบล็ค X เส้นทางฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กัปตันก็จะมีศึกโปรแกรมฟุตบอลนะครับสามลีกดังมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ว่าทีมไหนน่าลุ้นทีมไหนน่าเชียร์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มเส้นทางฟุตบอลนะครับ กลุ่มนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความสดชื่นตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ แอดไลน์ไปที่ เจ ที บี แปดแปด ได้เลยนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกนะครับ คืนนี้ก็เป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างเจ้าบ้านเชลซีจะเปิดสนามรังเหย้าต้อนรับเวสต์แฮมนะครับ ผลงานของเชลซีนะครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับ ชนะไปถึง สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็แพ้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปถึง สาม ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ อาการน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า ห้า เกมเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับ แล้วก็มีเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกมนะครับ วันนี้ครับ ผู้เล่นหลักๆของเชลซีเนี่ยนะครับอยู่กันค่อนข้างครบเลยนะครับ ทั้งซานโชโคพาลเมอร์ แล้วก็หน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ส่วนทางด้านเวสต์แฮมเนี่ยวันนี้น่าเป็นห่วงเนาะเพราะว่าแนวรุกนะครับกองหน้าเนี่ยขาดหลายตัวเลยนะครับ ทั้งตัวหลักอย่างจาร์ลอตบอเวนนะครับ ฟรีครุกเนาะแล้วก็ที่เจ็บยาวเนี่ยไมเคิลอันโตนิโอโอ้โหนะครับวันนี้น่าเป็นห่วงมาก ส่วนนะครับตัวหลักวันนี้ก็จะมีทางด้านแดนนี่อิงนะครับกรูดูดแล้วก็ซูเชกนะครับวันนี้เนี่ยผมมองแล้วเนี่ยนะไม่น่าจะทำประตูเชลซีได้นะครับคู่นี้นะครับเวลาพบกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านเชลซีนะครับที่ผลงานดูดีกว่านะครับสองเกมหลังเนี่ยนะครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับประตูรวมเนี่ยแปดลูกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับลีดเกมกลับมาเนี่ยโอ้โหแนวรุกเนี่ยนะครับน่ากลัวมากนะครับแต่ถ้าเกิดไม่แพ้แมนซิตี้เนี่ยจะสวยมากเลยนะครับเพราะว่า ยี่สิบ นัดเชลซีเนี่ยแพ้ไปแค่สองเกมนะครับวันนี้ครับเชลซีเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า กัปตันให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์นะครับไปที่เชลซีได้เลยนะครับกัปตันฟันธงนะครับจะเอาชนะเวสต์แฮมได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ คู่สองนะครับก็เป็นทางด้านกายาลี่นะครับจะเปิดสนามลังเย้าต้อนรับลาซิโอนะครับกายาลี่เนี่ยนะครับผลงานในบ้านไม่ค่อยดีนะครับสามเกมเนี่ยมีชนะแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็หลุดแพ้ไปสองเกมนะครับส่วนทางด้าน ลาซิโอเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะนะครับแข่งขัน ศึกโปรแกรมฟุตบอลนะครับยูโรปาลีกมานะครับก็แพ้บาก้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับไม่แปลกนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับลาซิโอเนี่ยผ่านเข้ารอบนะครับแบบอัตโนมัติแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากเนาะนะครับแล้วก็ผลงานนะครับในลีกเนี่ยล่าสุดนะครับแพ้นะครับให้กับฟิออในบ้านไป สองหนึ่ง นะครับแต่ก่อนนอกอ่าแต่ก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาเนี่ยบุกชนะ เวโรนาได้ถึง สามต่อศูนย์ เลยนะครับคู่นี้ครับเวลาพบกันก็เป็นลาซิโอนะครับสี่เกมชนะทั้งหมดนะครับวันนี้ครับผมยังมองว่านะครับลาซิโอ ยังดูดีดุดันกว่าแกลลี่นะครับเพราะว่าแกลลี่เนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่เนี่ยเป๋นะครับสู้ไม่ค่อยได้นะวันนี้เปิดมาให้ลาซิโอเนี่ยครึ่งลูกนะครับผมมองว่าลาซิโอเชียร์ได้เลยนะครับไม่ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ สองหนึ่ง กัปตันฟันธงนะครับสำหรับคู่ที่สามนะครับก็เป็นทางด้านคิโรนานะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านลาสปามัสโอ้โหผลงานคู่นี้ครับต้องบอกว่าเละทั้งคู่เลยนะครับผลงานเจ้าบ้านห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครแล้วก็ผลงานของทีมเยือนเนี่ยนอกบ้านเนี่ยแพ้แบบเละเทะเลยนะครับคู่นี้นะครับผมยังมองว่าคิโรนาเนี่ยนะครับยังอันดับดีกว่านะครับแล้วก็เวลาเล่นในบ้านเนี่ยก็ยังดูดีกว่าทางด้านอ่าลาสพามัสนะครับวันนี้ครับผมขอเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับไปที่คิโรนาแล้วกันนะครับถ้าวันนี้คิโรนาไม่ชนะเนี่ยนะครับบอกเลยว่านะครับสถานการณ์ ทีมเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ครับคิโรนาเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับกัปตันฟันธงนะครับทีมหน้าเนี่ยจะชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ครับสามทีมน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับทีมแรกไปที่เชลซีสองไปที่ลาซิโอสามไปที่คิโรนานะครับวันนี้ครับขอโชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์บอลแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่พร้อมเปิดใจนะครับอยากจะเข้ามาร่วมลุ้นเชียร์นะครับฟุตบอลมันๆนะครับแล้วก็จะมี เพื่อนๆนะครับที่โอ้โหบอกเลยว่าคุยกันทั้งวันทั้งคืนนะครับในกลุ่มเนาะก็แอดไปได้ที่ เจ ที บี แปดแปด นะครับสำหรับวันนี้กัปตันขอตัวก่อนสวัสดีครับ